ครับ วันนี้ผมอยากอยู่หน่วยกามาคุยข้าวเช้าเตือนกับลุงทองลาวพี่น้องครับ หมายความว่าตอนนี้หนุ่ยเองก็มีปัญหารุมเร้าหลายเรื่องหลายการทำงานส่วนรวมพี่น้องครับ
ผมเองก็เหมือนกัน อันส่วนรวมก็ผมทำครับ อันเองก็ผมทำกัน เข้าใจไหมหนุ่ย เพื่อนรัก
ไอ้ ไม่ต้องแหลงไรจาเลยค่ะ บอกตามตรงนี้ฉันอีโทรศัพท์ไปแล้วนะ โทรถึงอำเภอเลย บอกให้ตาแจ้งเลย นี่มาถึงปันปูก็นั่นแล้ว กินน้ำกินท่าก่อนจ้ะ ปัญหาอะไรเนี่ยเราคุยกันได้ไง จึงมาเรื่องจบ
ครับ ผมเองอะ ผมว่าคุณก็นายนะ ผมในปราบเนี่ย ผมจึงว่านี่ว่าน้องนุ้ยแกเป็นคนดีของสังคมเมืองอัน ใช่ไหม
แหลงปะนายโยเลยตัน ก็ค้างไว้เองละแล้วปะนั้น
ผมว่าวันนี้มีปัญหาเรื่องเดือดร้อนละพี่น้องเออนะ ปัญหานี้จุดจบของเราต้องแก้ข้อมูลต้นเหตุพี่น้องครับ วังนี้ข้าวยากหมากแพงพี่น้องก็รู้กันเลยใช่ไหมพี่น้องครับ ว่าแต่เศรษฐกิจตอนนี้ก็ย่ำแย่แล้วพี่น้องเออนะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นราวเรื่องตอนนี้ก็เรื่องภาวะ เรื่องภัยแล้ง มันเป็นของธรรมชาติพี่น้องครับ แต่ว่านี่มันไม่ใช่ธรรมชาติแล้วเลย แกไปบ้านหลวงนุ้ยอะ <laughs> ง่ายปันปูก็นุ้ยไม่เข้าใจเลย คือวันนี้ไอ้นุ้ยเพื่อนรัก มึงเข้าใจไหม ตอนครอบครัวของผมมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนี่ ผมเองไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เข้าใจไหม
อย่าไปอยู่ไหน อย่าลองจ้อง อย่าเลี้ยงเลี้ยงนี่ มันเลยอย่าเลี้ยงเลี้ยงนี่ อย่างที่เมียด่าบางคนหูใจ ถูกได้แล้วอย่างว่าหูกว้าง เบาน้อยไม่ได้ปรึกษากับนางเสือป้องเลยนะ
แหลงได้ทั้งเพแล้วปะตอนนั้น มันเลยความเดือดร้อนมันอยู่แก่ผมทั้งเพอะ และอยู่กับพี่น้องหลายคนกันนะ
นายมันปันปืนนี่
ว่าตอนนี้ก็จะมาเศรษฐกิจข้าวของมันแพง น้ำดื่มก็เริ่มแพงฮะ แต่ตอนนี้น้ำล้างถ้วย น้ำอาบแพงกว่าน้ำกินน้ำดื่มแล้วอ่ะ โดยเฉพาะถึงพื้นที่ท้องถิ่นบ้านเรา โดยเฉพาะอำเภอบังขันเราพี่น้องครับ
ป้านจริง จนบ่งเบาน้อยไม่ได้ อย่าเพิ่งคุยแกไปง่ายเองนะ ไม่เรื่องใหญ่คุยกันได้ไงมาเป็นปืนแล้ว อ๋อ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันไปหาบัดมือ ตั้งแต่ไหนนู่นเบาเปียกเอามาแล้ว งานนี้เจ้าก็มากัน
ผมแก่มาแล้ว ผมก็เดือดร้อนเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่ผมคนรวยแล้ว ผมไม่ค่อยมีปัญหาทางใด เพราะผมใช้น้ำเองก็ได้พี่น้องครับ ชาวบ้านครับ
แต่ฉันเองเนี่ยมันไม่มีรายได้เลยตอนนี้ เตร่ไปเตร่มา คอยแต่ไปเล่นติ้วแล้วตก เล่นกงเล่นแชร์ก็ไม่จะได้เล่นเลยกับเพื่อนเดียวกันนะ
เพราะความผิดพลาดของฉันเอง ฉันทำตัวไม่ดีเอง ฉันไม่สนใจ แต่ตอนนี้ภาวะได้ดีรุ่นอ้ว แต่ว่าเคยก็ขึ้น ป้าขึ้นในนั้นขึ้นทางเพน้ำขึ้นไปใต้โอ่งเลย ขึ้นไม่จีตาแต่ขึ้นอย่างอื่น ซ่านก็ขึ้นกะ <laughs> อีกไม่นานโรงพักจะขึ้นกันนั่นไม่ทัน เข้าใจไหมกะ ไอ้นั่นหน่อย
<laughs> นี่มันเป็นปืน ไอ้หนุ่ยไม่เข้าใจเลย
มันปันนี้แหละ ปัญหาครอบครัวของเรานะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องส่วนตัว ไม่สามารถเผยแพร่ให้พี่น้องชาวบ้านชุมชน เอาแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชทั่วประเทศให้รู้ได้ มันก็จะไม่ คือวันนี้นะ ยอดทองนี่ เขากล่าวหาว่าผมนี่พื้นที่นี่ เป็นหัวกะทิที่ว่าร้าย หัวที่ว่าแหลงไรไม่ค่อยสุภาพ แต่น้ำได้จริงๆ อย่างยอดทองวันนี้นะพี่น้องครับ แหลงเรื่องจริง จริงใจ ช่วยเต็มที่ แต่ว่ามันมีสาระ ไม่มีสาระไม่ว่าเรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อน เรื่องชุมชน เรื่องภายในหมู่บ้าน เรื่องส่วนรวม ถ้ายอดทองไม่บายใจกัน แหลงสามครั้งไม่เข้าใจ ยอดทองยังมาแฉพี่น้องในสังคมนี่รู้ ในโลกโซเชียล พี่น้องครับ ผมหน้าที่ทำเผยแพร่ข่าวทางวัฒนธรรมท้องถิ่น และก็เผยแพร่หนังตะลุง และเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่พี่น้องครับ ในอำเภอบังขันพี่น้องครับ ทีนี้ผมเล่าความแก่ไอ้โลกนี้รู้
อย่าจบแย่งจริงๆ อู้เมียจบไปอยู่ภูเก็ตเดียวไม่รู้ให้จน ให้มีได้เองกันได้
มันอ่ะ
เนี่ยอาจารย์ อบต. นุ้ยเนี่ยแกรู้สึกว่าเป็นคนนี้นะ ทีนี้แกก็ให้เกียรตินะ แกคนสุภาพ ผมนับถือกัน
ผมเองก็นับถือเหมือนกันละน้องนุ้ยเออนะ น้อง อบต. นุ้ย แต่ว่าเมื่อชาวบ้าน เล่ากันต่อกันมานี่ผมก็จำเป็นมีความ คือว่ามาประสานงานให้พี่หลวงหน่วยอบต.หน่วยในเข้าใจเรื่องปัญหาธุรกิจบ้านของเราแต่ตอนนี้บริหารเรื่องการน้ำนี่ ตอนนี้พี่น้องอะไรจ่ายกันทั่วเลยนะ โดยเฉพาะพี่น้องเราหมู่ที่ดึงนะ ได้จะนำประปาจะมุ่งเอิญนะครับพี่น้องครับ ไล่ครอบครัวพี่น้องครับที่ว่าเดือดร้อนเรื่องน้ำตอนนี้ก็ภูมิใจที่ท่าน เอามาต่อหน่วยในช่วย เรื่องน้ำอาชาวบ้าน ที่เดือดร้อนไปเล่ง แต่ว่าปันนี้แล้วเลยค่ะคนตกแดดออกว่าเราไม่ว่าคนเลี้ยงไม่ว่าตอนนี้กน้ำบ้านเราบ้านลงหน่วยมันขึ้นแพงนะขาหน้าขาหน้าก็จะเลยยังละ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 อยากให้เจเล่ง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 ลาวตานั่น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 คือวันนี้นะ บ้านจ้านก็เดือนวันก่อนไม่ใช่กี่บาท เหลวจึงว่าเป็นตรงตามรอย จันบีใบเจ็ดไว้เลวก็ง่ายไว้เลวอันนี้นี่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 ของจ้านนะคะ ตอนนี้ฉันไม่ได้ขนมจีน ใกล้ไม่ทำไรมันก็ย้าย ตีนจึงกาไม่ปลื้อก็หวานหน่วยคิดมันแพงหน่วยละ7 บาท ทีนี้ บ้านปลาจอแกบอก แต่เดือนนี้ก็ละไหมถึงดีกว่า ไม่หลอกก็ตรวจสอบมันปลื้อนี่ว่าหน่วยมันปลื้อนี่หน่วยมันตีว่ามันขึ้นแบบไม่รู้ว่าเล่เล่แปดไปเล่สาม หรือเล่เล่สามไปเล่แปดหรือเล่เล่ห้าไปเล่จุน ใส่แหวนมังที่คนมาเก็บคานามัน ตรวจแหล่ให้ดี มิเตอร์เป็นปลื้อเสียมังไม้น้ำรัวมังไม้บ้านนู้นปันนีบ้านนั้นปันนีบ้านนู้นใจมากน้ำไม่แพงบ้านคนไม่ขอใจน้ำบ้านละแพงมัน โดยเฉพาะบ้านนายทองตอนนี้มีปัญหาเรื่องครอบครัวแตกแยก เดือนที่แล้วนายทองนะใช้น้ำประปา ของหมู่เอิญครับ รู้สึกว่า นายทองอยู่ไม่เป็นทีกับเพื่อนปิดตูหน้าบ้านหลังคนว่าผมอยู่ในบ้านครับผมอยู่ในห้องบางทีผมไปอยู่ลำนาวบางทีอยู่ตำตับบางทีผมไปอยู่ตุงใหญ่บอกอย่าผมตายหลายคนพี่น้องครับ บอกเคยประตูก็ตาย ลุงตุ้มก็ตายคนนี้ก็ตายลุงนี้ตายผมต้องเป็นทางไปแต่เวลาคนมาเก็บขาน้ำมันขึ้นโดยที่ว่าสอมันบานผมมันแตกแล้ววันเล่เดือนก่อนพี่น้องครับไม่เลยใจน้ำเป็นเดือน ไปหาน้ำงุ้ยน้ำกรองอะไรก็คือน้ำแกงมากินน้ำประปาเพิ่งได้ใช้8 วันกลับมาตึงเสียงว่าน้ำประปาขึ้น109 พัน109 190 บาท ไหนไปเถอะ8 วันที่ผมจ่าย โดยจะปลดน้ำหลังตัวอย่างเดียวครับน้ำอัพเล็กๆน้อยๆครับ เพราะผมไม่เคยอยู่บ้านผม ผมคือพี่น้องตายตั้งจะไป9 คืนบอกก็นะอย่างน้องบ่าวตุ้มลาที่เป็นคืน รวมเลียไปบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นไปทบมึงลาวผมไม่ได้เตี๋ยว แต่น้ำประปาขึ้น100 กว่าบาทนี่แกต้องร้อยนี่มันเอ็ดจะไหนผมเก็บไปเท่าไหร่เลยพี่น้องครับ พอมาเดือนที่ต้องลาว ปัญหาผมไม่เคยอยู่บ้านก็ว่าผมอยู่หลังบ้านมั้งอยู่ในบ้านมั้งที่จริงผมเตี๋ยวทำใต้ทำราคดี ใต้ก้าว ที่ทำโคกโคกตีว่าเผื่อสังคม ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง บอกได้ก็ได้ต่างๆเผื่อไปวัฒนธรรมตั้งวัฒนธรรมตรงติ้น ตรงเริ่มก้าวด้านต่างๆกินมุกต่างๆดังที่ครับผมมีการไปหาความเด็กเป็นกับเป็นกุ้ง มากลับอยู่บ้าน12 วันนำขึ้นรอยแค่รอยลาวบ้านบรื้อนี่มันบ้านป้าเจ้าเลยป้าเจ้าว่าอ๋อ ทำไมเดือนนี้มันถึง300 กว่าวันนี้เดือนนี้เกือบ200 กว่า ใบเซ็ตพี่น้องครับก็เก็บไว้ไล่คนเล่พี่น้องครับ ทีนี้บางตานก็เก็บใบเซ็ตมาให้คนเล่พี่น้องครับ นี่คือในนู้นหรือว่าไม่เดือดร้อน เรื่องการน้ำหน่วยละ7 บาทก็จริงแต่ว่าได้ใจ มันเกินกับเวทผมว่านี่ผมเกินเวท ผมเห็นดูกับอมตน้อยนะบอกอมตเป็นเด็กเป็นคนที่ว่าผมมีความรักมากๆเชื่อบอกพี่น้องผมลูกผมรักอมตมากเลยไอ้หน่วยก็ใช่ไหมแต่ว่าตื่นตรงอ้าคุณเก็บน้ำไหม ยศทองคนนี้ไม่ยอมรับ ใครที่มาทำเรื่องกับทำผมไม่กองเกี่ยวมายิงเลยผมอยู่บ้านวันนี้ยศทอง แต่ถ้ามาแล้วไม่ก็เนื้อตัวเจ๊งความเลยนะโอ้ยแต่เจ๊งนะ
ใจเย็นๆทีเดียวผมก็ไปเลย มิสเตอร์ให้นะ
ไอ้ไรก็พอได้เป็นหมอต่อตึงแรงไม่ที่
คือผมไปเลยมิสเตอร์ให้นะบางทีคนเก็บน้ำมันใจได้นะ เมื่อสมมติว่าไปเก็บบ้านนะ สมมติน้ำบ้านป้าเจ้านี่สมมติน้ำนะ ไปตึงน้ำมันขึ้นต้องจำหน่อยอย่างนี้น้ำเดินล่างขึ้นต้องจำหน่อยแล้ว โดยที่ว่าก็มีรายละเอียดข้อมูล สมมติว่าไปบ้านคนนู้นแล้วนะไปตึงเลขาน้ำแถวนี้เดินแถวนี้ ภายในช่วงจำเดือนนี่มันผิดปกติ แต่ว่าพวกที่จะน้ำใจเว็บธรรมชาติพี่น้องครับ ไม่มีตั้งที่พี่น้องในที่วัดก็น้ำจุ่ม แต่ว่าหน่วยก็เข้าใจบางทีคนเก็บน้ำมันน่าตาไล่ก็ได้ก็จะไม่
อิงผมว่าบางทีก็ไม่โมตม ก็หนังสือบุญลืมไป หรือว่าคนที่เก็บข้าวน้ำหรือคนที่ว่าเก็บมาเละเจ๊ก ก็มันก็ว่าที่ว่า น้ำมิเตอร์ อาจจะตัดลายมั้งมึง เหลียอาจไปหลิบไอ้ผมว่านะบางทีหลิบไอ้ก็ไปหลิบกาวหลิบจุน แหล่มันตึงเจ็ดหน้าปัดมันดีแหล่ทดสอบไปดี ทางที่นี้ผมคิดว่าปันนี้นะนี่ผมเน่งกับนายลงนุย ผมว่าว่าเมียต้องอย่าว่าอะไรนะ ความคิดผมอยากให้คนเรียน เก็บในเก็บน้ำ มาตั้นเลยเป็นต้อง แล้วก็เผือนเปียกแล้วก็เผือนไอ้มึงเจ๋อได้ก็ ผมมาปราบ ลูกปราบ ตามที่ลักจริงพี่น้องครับ ถ้าว่ายัดได้คนเดียวก็ยัดได้ไม่ปลื้อเรื่องน้ำนะครับ เก็บกาน้ำก็เก็บไปอ่านมันเละหน่วยกินได้ดี เดือนนี้หน่วยขึ้นเท่าใด ขึ้นกี่หน่วยกาน้ำเท่าใดเช็คไอ้ดีละเอียดเละเละตุ้นเละหนึ่งเละสองเละสามเละที่เละห้าเละหกเละแปดไม่ใจมาเดามั่วๆไม่ได้ บางทีอาจจะไล่เป็นลมก็จะไม่เละเละห้าไปเละศูนย์หรือไปเละแปด เขียนนมๆไม่ได้นะนี่ก็ลองนี่หรือว่าไม่มีปนี้ก็ได้ปรับปรุง มาเช็คมิเตอร์คนมาเก็บกระนามคน ถ้าไม่นั้นหรือว่ายันคนเดียวก็ได้แต่ว่าต้องมาแลดีมาแลตึง ไม่ใช่เลือกเลยน้อยๆเลยขาเต่านี้เต่านั้นเต่านั้นไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ต้องไม่ยอมไม่ยอม
อย่าบางโย่เอาจัง นะ นี่กาจนจังหวัดตัวบอหนุ่ยแล้วว่าหนุ่ยนั้น มาแบบพิจบนะมาเล่นมิเตอร์ง่าย ที่รังจะปรับปรุงนะนี่หนุ่ยกำลังจะ ให้แกทดลองเก็บน้ำและก็ช่วยแล เรื่อง น้ำร้อนต่อแป๊บแล้วแบบนี้นะ นี่หนุ่ยก็เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจบางทีว่า เบาปรับเราหาจะว่าไปเก็บไปตึงคอยเลยมิเตอร์บานูเหลืองาไปเหลือเป็ด เหลือเป็ดก็ไปเหลืองาบางทีดินมันเตียวติดบางทีเหลือจุนเป็นเหลืออก ทีนี้บอกว่าเขียนเมาไปปนนั้นไม่ได้ มันก็เฉยนะบางทีอาจจะผิดพลาดหรือมันอาจจะไม่ผิดพลาดนี่หน่วยก็ข้อรับผิดชอบ ทีนี้ถึงป้อมรู้แล้วบ้านจนไม่รู้น้ำมันขึ้น แต่พ่อไม้นักวิทยาการก็ดีมาเล่ก็ไม่รู้มาตัวไหน พ่อไม้ก็มาเล่อยากแก้ก็ปังงานเรื่องเรื่องตรง
ได้ ผมบอกตรงๆนะนะผมรักน้องๆนี่มาเอามาตรงนี้มา แต่ไอ้ปลานี่กูไม่จะรักแต่ได้มึงมาติดเล่นน้ำมันกูไม่ได้อยู่บ้านขึ้นแก่ตายแปะมันเตะ กูได้เตรียมไปเท่านั้นกูไม่ใช่ที่ไหน กูเคยเตรียมมาวันนี้ก่อนจะไม่แบบปลาแต่ที่ความรู้สึก หน่อยเนื้อเอาทำใจ แป๊บแต่ เดือนก่อนผมได้ใช้5 วันขึ้นแก่ต้องลอย ไปจัดยังครับ พอเดือนที่ต้อง ผมได้จ่ายที่ต้องวันผมไปที่ทำข้าวมั่งไปที่นู้นไปที่ก็ไปอยู่ในบ้านที่จริงผมไปเอาอาหารทำกับมันทำได้คลิปวิดีโอพี่น้องผมตาย รับมาที่ต้องวันนี้นะมันขึ้นแค่ลอยลาว แต่ผมไปเลยมิเตอร์มันเดินปกติ ผมให้คุณมีความสมมาเลยมิเตอร์เดินปกติครับพี่น้องครับ แต่คนเก็บผมว่าอาจจะไม่ผิดปกติหรือปกติก็ได้ มันเลยกะ ฉันก็เดือดร้อนเหมือนกันแหละ วันก่อนฉันใกล้เริ่มจีนมันจะขึ้นปันนี้แรงจะนำมาหลังตัวหลังนั้นนั้นนี่ แต่ตอนนี้อันฉัน ไม่ได้ใกล้กล้องแล้วแต่อย่านาไม่มันแปลงว่านี่เกินนะ หรือว่า ลูกน้องตอนนั้นเดินเหลวมิเตอร์ตัวไม้แล้ว หรือว่าลงไปเช็คเตียคนก็จริงบ้านฉันติดกลองในว่าโล บ้านผมก็ติดกลองกับตีหน้าบ้าน ถ้าคนให้มาตรวจมิเตอร์หน้าบ้านมันต้องเห็นกับข้อมูลครับ เข้าใจไหม มิเตอร์คือบ้านผมหน้าบ้านมิเตอร์กับกลองมันตรงนะพี่น้องครับ ถ้าก็มาเลยมิเตอร์จริงๆนะเริ่มมาตรวจสอบจริงๆมันเจ๊นี่กลองกับพี่น้องครับ นั่นคือข้อมูล หรือว่าเดือดแหลมจริง หรือว่าโมตอนนี้เขียนกันเองมือเปล่าอย่างไร หรือว่าปลอมแปลงเอกสารหรือว่ากินเล่นๆแต่ นี่เนี่ยนะผมสงสัยไม่ใช่หน้าท่านกล่าวหาไปนะครับ ท่านสงสัยนะครับ ผมไม่เคยไว้วางใจกับคนที่เก็บค่าน้ำเลยครับ แต่ล่วงหน่อยนี่ออกมาตอนนี้ผมรักอย่างแรงพี่น้องครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเดียวเรื่องน้ำนี้หน่วยจะปรับปรุงเองนะ ผมเข้าใจนะว่าเรื่องทองจนนั้นคือ เมื่อปีบ้าผมมาคนยังเหมือนกันนะผมก็ อยู่แลไม่จันบ่ดูบ้านนะ ผมต้องเล่นหลายๆหลายๆจริงทำงาน เกี่ยวกับจังกรมเป็นอบจ.เป็นยังกับเลือกตั้ง อาจจะเลยมาถึงแต่เดียวแล้วผมก็ให้ลูกน้องของผม ไปดูแลไม่ว่ามิเตอร์มันบางคนละคนมันเชื่อไหมน้ำเดินดีไหม เวลาเก็บมันเละเจ็ดดินให้เรียบร้อยแล้วปนี้นะแต่จังโจนนะเจ็ดหน้าปัดได้ดีว่าหลีห้าเละเมื่อหลีห้าวันไม่ใช่หลีแปด เละไปมันเละทุนไม่ใช่เหมือนแต่งไอ้ควัดนะพี่น้องครับ ไอ้ควัดเราแข่งได้เลยบางทีมันได้เจี้ยกันแต่นี่เราได้แต่เจี้ยนี่ ก็เหมือนกันเราจะช่วยเจี้ยกันนางกวยหนึ่งเข้าใจ เป็นหน่อยจะนำหนึ่งจบ แต่บางทีอาจจะพลาดจะลูกน้องก็ได้นะเพราะน้องแก่แล้วใช่ไหมแก่แล้วนี่ <laughs> ผู้นั้นงานคุณมาเก็บน้ำอาจจะเล่ว่าเล่จูนก็เล่แปดเพราะนี่มันติดตาโนมาอาจจะเล่เล่งาที่มันติดตานี้ก็ไปเล่เก้ามันบอกไม่ถูกอันนี้ก็ผมก็จดนะเรื่องหนึ่งกัน ได้บางครั้งนี้ได้นั่นเลยนะ ผมเก็บไปเท็จไว้เลยก็ผมส่งซ้ำไว้ ส่วนพี่น้องเก็บไปว่าง่ายผมทุกคนแล้วแล้วไล่คนพี่น้องผมจะแช่ ตาว่าไม่ปรับปรุงน้ำ ไอ้ดีครับ คนเก็บไม่ดี ใบเช็ดนี้ผมจะต้องไปทางอำเภอครับ เพื่อให้ทางอำเภอมาวิจัยมาตรวจสอบ ว่าแป๊ะมันแตะน้ำมันรั่วว่ามิเตอร์มันเสีย หรือกากล้วยมันแพงหรือกามิเตอร์มันทำงานผิดปกติ ไอ้นั่นแหละเจ็ดบ้านไม่สนใจกับเพราะเพื่อนมาว่ากับเสียความรู้สึกเสียความรู้เสียความรู้จริงๆกับ น้ำกินไม่แพงแต่น้ำล้างถ้วยแพงว่าน้ำดื่มน้ำกินพี่น้องกับน้ำล้างถ้วยผมน้ำกินเล่ล่ะ ซ้ำบันตัวล้างตีกี่กันล้างถ้วย ว่าปลาอยู่ที่ร่องวันอาบน้ำ หลังดีวันงนที่มีกี่การอาบพอบ่มเหนื่อย น้ำวันนี้อาบไม่ได้เป็นโรคไม่ไกลบายใจเป็นวัดใหญ่กว่าปลาหลัง ดันน้ำมาขึ้นเกรอยเดือนก้อนพี่น้องครับ น้ำมันแตะไม่ใช่เพชรวันผมอยู่บ้านมั่งไม่อยู่บ้านมั่งก็มาผมอยู่ห้องที่จริงผมไปทำข้าวสั้นต่างๆก็มูลกระทานเก็บข้าวมูลต่างๆครับ น้ำขึ้นเกต้องรอยก็ไปเด็ด ตั้งที่ต่อมันแตะน้ำผมไม่ได้จ่ายพอได้จ่ายเพชรวันผมกลับมาถึงบ้านพระนี้ โดยที่ว่าปีว่าผมใส่กันกับไม่ได้อยู่บ้าน มันเกินไปก็จะไม่ลงเลย ผมก็จดเป็นร่วมจองกันไหนก็จดเป็นน้องตัว อำเภอกันนะ ที่ผมมีความช่วยให้นะหลวงจองนะ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแก้ไขให้เอง นะหลวงจอง ผมเองก็ไปเอฟผมบางทีก็อาจจะอะไร ผมอุ่นเอวอยากมาอาย ไปบ้านโน้เอ็นว่าไม่โอนก็คือจดมาเยอะๆก็ดังดีผมอาจจะจดไปนาย บางทีว่าไอ้ก็ไม่จะมาอยู่มานี่จดไปเบื่อไปนั่นแหละ คืออยู่มาอยู่ แต่จริงมาแล้วที่มิเตอร์มาแล้วที่กลองนะ ที่กลองที่หน้าบ้านว่ามาเก็บป่าได้มาตรวจสอบป่าได้นะน้องกลับนะ นี่กูเล่นกูเองนะ กูปิดลาวเลย นั่นแหละมึงเลี้ยงไปนั่นไง ที่ว่ามึงควรบ่ได้ก็ว่ามึงควรไอ้แบบ มันเลยควรป่านนี้มันเข้าต่างเปืนเข้ามาทำให้พี่น้องเดือดร้อนล้าวเลย มึงอย่าควรนักแรงนะ ถ้าบังเอิญว่าเรื่องเจ้าขึ้นมาก็จะชอบมิเตอร์ทุกหน่วยเลย ใบเซ็ตตุกไปเซ็ตแล้วมึงมีปัญหาทันทีไอ้ปรับมึงเข้าใจไหม มึงจอโกงนะมันเรียกว่ามันมีปัญหาทันที ทีนี้พี่น้องที่ว่าได้ทำงานทำการดีๆจะต้องไปได้ดีจะไปกันเพราะว่ามึงคนเดียวใช่ไหม ต้องรู้จักดูแลพี่น้องเขาตึงพี่น้องไอ้ตึงดูแลให้ดี นี่ผมขอสอนว่าไอ้ปรับมึงนะเข้าใจไหม จ้านเมื่อนะวันนี้เลขแต่นี่ก่อนนะ ถ้าเธอไม่ปรับปรุงนะลงหน่อย เอามาตรงนี้นึงไปเล่นะจ้านจะไปติ้งอำเภอเลยต้องกดลงตองนะเรื่องจริงเรื่องจริง วันนี้ผมไปก่อนนะนายต้อง วันนี้มาตั้งต้นให้ปรับ ไม่ใช่มาเล่นตั้งต้นไอ้เอามาต้นหน่อย คือไอ้ปรับนิสัยไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับ ว่าจะเล่นกับปืนปุ้งก็ไม่ไก่ปลออุปลอตา ผมคิดว่าผมต้องพิจารณาว่าองค์จะไม่กับ ปกติแน่นอน คือพูดง่ายๆว่าน่าจะ มีอะไรแปลกๆมีคนมีการ หรือมีสิ่งแปลกๆหรืออาจจะมีการคิดอะไรข้างในอยู่ หรือผิดพลาดอะไรอยู่นึงนะ ผมไม่รู้ถ้าตรงใจของผมเอง ผู้ชมครับ วันนี้ผมลาไปก่อนเจ้าตอนนี้ก่อนกับกษัตริย์ตรงดิน ในอำเภอบางกันเรานะครับ ตำบลบางกันเราครับพี่น้องครับ วันนี้นายต้องกับนุ้ยลาไปก่อนนะพี่ชม ว่าใหญ่ลงไปน้องติดตามชมนุ่ยนะเล่นก้าวจากเตือน กับล่วงต้องและก็ ปกับต้นไม้ลาววันนี้ท่านผู้ชมนุ่ยลาไปก่อนกับผมในเรื่องต้องเปี้ยแล้วก็ ปราบเดี๋ยวก็ มาลีจ้าลาท่านผู้ชมสวัสดีครับมาครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีกันค่ะไปแล้วค่ะ